สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หัวข้อนี้คือเรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วง 2 เดือน นับจากวันที่ฟังคลิปนะคะ มาดูกันนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ได้ทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดีนะคะ เราต้องมอง 2 ด้าน 2 มุมเนาะเดี๋ยวให้ไพ่เล่าเรื่องดีกว่านะคะ มาดูกันขอพลังงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กันเลยมา ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณจะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ใดในช่วง 2 เดือนนี้นะนับจากวันนี้เลย วันที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี่แหละนะคะ มา สุดยอดนะคะ ตบมือดังๆ The Sun นะคะ9ถ้วย โอ้โห จุกๆ10คทานะคะ อะไรอีก9ดาบมาดูต่อ แล้วก็เป็น7เหรียญโอเคนะ แม่หมอจะบอกว่า เซอร์ไพรส์แน่ๆแหละสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เปิดมาเนี่ยเป็น The Sun ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นพระอาทิตย์ส่องแสงนะ สว่าง สดใสมาเลยนะแม่หมอจะบอกว่า ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มันเหมือนเกิดใหม่ ต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ มันเหมือนลักษณะของการได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคุณจะพบกับช่วงเวลาที่เบิกบานใจและมีความสุขมากๆ คุณจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต คุณอาจจะไม่คิดเลยว่าจุดนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณมันเหมือนการเกิดใหม่เข้าใจตรงนี้ไหมแต่อย่าลืมนะ ทุกๆ ครั้งของการเกิดใหม่มันต้องมีจุดจบก่อนใช่ไหม มันต้องมีการจุติก่อนใช่ไหมมันเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ถามว่าเกิดใหม่แล้วมันดีไหมแม่หมอจะบอกว่ามันดีมากๆ สิ่งที่เห็นเนี่ยก่อนหน้านี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะมีแต่ความเครียด ไม่ได้ดั่งใจเลย นะคะ มีแต่ความเครียด มีแต่ความกดดัน มีแต่ความหม่นหมองในจิตในใจนะบางคนเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องสายตาถ้าเบาหน่อยจะเป็นแบบนั้น แต่ปกติแล้วจะเหมือนกับว่ารู้สึกท้อแท้เป็นลักษณะท้อแท้ ซึมเศร้า นะคะ ผิดหวังผิดหวังในทุกๆเรื่อง หวังอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ดั่งหวัง ไม่เป็นดั่งหวัง มันเป็นลักษณะนั้นน่ะ มันมีแต่ความคิดมาก บางคนเป็นถึงขั้นแบบเป็นโรคจิตอะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่จิตแบบนั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรโรคซึมเศร้า บางคนเป็นถึงขนาดนั้นเลยนะคะ มันมีแต่ความกลุ้มใจมองหาทางออกไม่เห็น บางคนเลิกลาหย่าร้าง นะ บางคน ถ้าเป็นปัญหาสุขภาพก็คือไมเกรนได้นะมะเร็งได้โรคแรงๆได้ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับจิตเภทโรคจิตอ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นโรคซึมเศร้าโรคประสาทแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแต่ความคิดลบ บางคนนอนไม่ค่อยหลับหรอกนะ หลับหลับตื่นตื่นตื่นดึกดึกดื่นดื่นหรือนอนดึกดึกเนี่ยมันจะเป็นปัญหาตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นกับคุณ นะ แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริงๆ คุณตายจากโลกแบบนั้นแล้ว คุณตายจากสิ่งที่มันมีแต่ความมืดมนอะคุณดูนะกลางคืนกับกลางวันอะแล้วไพ่อันนี้คือพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ แม่หมอจะบอกเลยว่า คุณจะได้รับการสนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่างทุกลู่ทางนะ บางคนได้ไปต่างประเทศ บางคนได้เกิดใหม่ได้ตื่นรู้ในจิตวิญญาณแบบนี้ก็ได้ ตื่นรู้เป็นอีกคนคนหนึ่งเลย เกิดใหม่เป็นอีกคนคนหนึ่งเลย ซึ่งไม่มีความทุกข์ความเศร้าหรือความเสียใจความผิดหวังใดๆหลงเหลือในจิตในใจอีกเลย มันเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็พร้อมกับโอกาสดีๆนะคะ ความรุ่งเรืองชื่อเสียงโด่งดัง มันกำลังจะเริ่มต้นสู่ชีวิตของคุณนะ การเป็นที่ยอมรับเป็นที่ยอมรับในสังคม ยอมรับกับตัวเองด้วยเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้น แล้วก็ คุณจะ มีความสดใส มองโลกในแง่ดีที่มันมากขึ้นนะคะ มีความสุข มีเสน่ห์ คุณจะเข้ากับคนอื่นได้ง่ายขึ้นน่ะนะ คุณดูเก้าถ้วย คุณจะพึงพอใจมากๆกับสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นนะคะ มีแต่ความบริบูรณ์ มีแต่ความสมบูรณ์ มันเป็นแบบนั้น นะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าชีวิตค่อนข้างชิลขึ้นสุขนิยมมากขึ้น จะใช้จ่ายอะไรก็มีเงินนะ แม่หมอจะบอกเลยว่าไพ่ใบแรก The Sun ขึ้นมานะเซอร์ไพรส์เรื่องเงินด้วยนะ ความสำเร็จมามันมาพร้อมกับเงิน ชื่อเสียงมามันมาพร้อมกับเงินถูกไหม มันไม่ใช่แบบมีชื่อเสียงแต่เงินมันไม่มา ส่วนใหญ่แล้วมันจะมาพร้อมกับเงินนี่แหละนะคะ มาพร้อมกับเงินแต่ความรับผิดชอบมาด้วยไหมก็มาด้วยเหมือนกัน งานจะหนักงานจะขยายใหญ่โตขึ้น คุณอาจจะไม่คาดคิดเลยว่า เฮ้ยกิจการมันจะก้าวหน้าได้ขนาดนี้ อะไรแบบนี้แต่คุณต้องพร้อมนะ คุณต้องพร้อมรับกับความหนักความเหนื่อยหรือความรับผิดชอบที่มันมากขึ้น สิ่งที่คุณรอคอยมันกำลังจะเริ่มผลิดอกออกผล มันกำลังจะเริ่มสำเร็จผลแบบนี้นะคะ ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะไม่คิดเลยอ่ะคือเหมือนมองไม่เห็นทางเลยอ่ะมันเป็นลักษณะนั้นมองไม่เห็นทางไม่เห็นโอกาสเลยอ่ะแต่ว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ที่มันเกิดขึ้นคือคุณจะได้เริ่มเห็นหนทางบ้างแล้ว มันเป็นแบบนั้นนะ อะไรที่คุณรอคอยมันจะเริ่ม มีวี่แววบ้างแล้ว มันจะเริ่มมีแสงสว่างส่องถึงบ้างแล้ว ให้คุณรู้ว่าเฮ้ย ทางนี้แหละทางออกทางนี้แหละใช่หรืออะไรแบบนี้ มาดูกันต่อนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ มาดูกัน สุดยอดนะคะ จักรพรรดินีมาเลยนะคะ High Priestess เยี่ยมมาก เด็กถ้วย โอ้โห Queen of Wands 2คทา แล้วก็1ดาบ โอเค คุณจะพิชิตชัยชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะคะ มาเป็นที่1ด้วยเหมือนกันนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มีจักรพรรดินีขึ้นมานะ กลัวอะไรนะคะ ความสุขสบาย ความสุขสบายการได้นั่งบัลลังก์แม่หมอพูดอย่างนี้เลย การได้นั่งบัลลังก์หมายถึงอะไรนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นอิสระทางการเงินด้วย คุณจะสุขสบายขึ้น คุณอาจจะไม่ต้องทำงานเหนื่อยยาก อย่างเช่น ยกตัวอย่างจากก่อนหน้านี้คุณเป็นลูกน้องเนาะอาจจะอยู่ฝ่ายผลิตนะคะ พอขึ้นเป็นหัวหน้าปุ๊บคุณไม่ต้องเหนื่อยหนักแบบนั้นแล้วคุณแค่สั่งงาน เดินสั่งงานเดินคุมงานแบบเนี้ยนะคะ หรือถ้าใครอยู่ในระดับนี้คุณก็สูงขึ้นไปอีกอยู่ฝ่ายบริหาร แบบนี้นะคะ ซึ่งคุณจะเขาเรียกอะไรนะมันสบายขึ้นมันสบายขึ้นมันยิ่งใหญ่ขึ้นมันเติบโตขึ้นตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จมันมาแบบ มันมายกระดับชีวิตคุณให้สูงขึ้นจริงๆต้องพูดอย่างนี้เลยนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะสะดวกสบายมากขึ้นพร้อมกับสติปัญญาไอเดียความคิดสร้างสรรค์มันมาหมดเงิน รายได้มหาศาลไม่ต้องกลัวเลยนะคะมีโชคมีลาภทางการเงินโอกาสที่จะร่ำรวยโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์มันจะมีตรงนี้เข้ามานะคะบางคนก่อนหน้านี้มันเหมือนต้องสู้กับตัวสู้ด้วยตัวเอง สู้ด้วยตัวเองนะคะไม่มีคนช่วยเหลือนะจากนี้ไปมันจะมีคนช่วยเหลือแต่มันมีอีกมุมนึงที่แม่หมอเห็นสิ่งไม่มีใครช่วยเหลือแต่ว่าคุณจะทำสำเร็จได้ด้วยตัวของคุณเองมันเหมือนแต่แม่หมอมองว่ามันภูมิใจกว่านะ คุณก้าวขึ้นมาคุณก้าวขึ้นมาได้ด้วยความสามารถของตัวเองแล้วก็ความแข็งแกร่งสติปัญญาความเฉลียวฉลาดความสามารถของตัวคุณเอง นะไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมของตัวคุณเองแต่ไม่ใช่ไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมในด้านไม่ดีนะแม่หมอบอกก่อนนะคะ คุณมีความเฉลียวฉลาดตรงนี้ในเรื่องของการพิชิตชัยชนะเรื่องงานของคุณแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ความสัมผัสในด้านจิตวิญญาณของคุณจะล้ำลึกมากขึ้นด้วยนะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะคุณอาจจะแบบเฮ้ยเหลือเชื่อในเรื่องเซนส์ของคุณน่ะมันเป็นแบบนั้นนะจะมีเซนส์บางคนมีเซนส์บอกกล่าวล่วงหน้าก่อน แบบนี้นะคะ งานโลกออนไลน์นะจากก่อนหน้านี้นะคะที่มันเคยถูกปิดกั้นกดดันเครียดนะคะงานติดต่อสื่อสารทางไกลใช้คำพูดงาน ใช้ภาษา งานต่างชาติงานส่งออกนำเข้า ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาออนไลน์เช่นกัน นะคะ จากนี้ไป มันจะดีขึ้นแบบมากๆเลย มันจะไหลลื่นแล้วนะคะ มันจะประสบความสำเร็จ มันจะเบ่งบาน มันเป็นแบบนั้นนะ ถ้าใครที่ก่อนหน้านี้งานที่แม่หมอพูดไปแล้วคุณติดขัด คุณเกิดปัญหา คุณมีแต่ความกดดันความเครียด ให้รู้ไว้เลยว่า เดี๋ยวตรงนี้มันจะผ่านไปแล้ว มันจะหลุดไปแล้วมันเป็นแบบนั้น มาดูกันต่อนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกมาดูกัน อัศวินถ้วย สามเหรียญ ควีน ดาบ เก้าคทา จริงนะ บางคนสู้ด้วยตัวเองเลยสี่เหรียญนะคะ บางคนสู้ด้วยตัวเอง ยืนหยัดด้วยตัวเองนะ ไม่สนแม้ อะไรใดๆก็ตาม คุณยังยืนหยัดอยู่ แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แม้แต่กระทั่งงานออนไลน์หรืองานที่แม่หมอบอกไปส่งออกนำเข้าติดต่อสื่อสารทางไกลใช้ภาษาหรืออะไรใดๆเนี่ย นะคะ ถ้าคุณยังยืนหยัดสู้ต่อทำต่อนะ แม่หมอจะบอกเลยว่าคุณกำลังผ่านช่วงนั้น แล้วคุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวจะมีเงินมากมายเลยนะ จะมีเงินเก็บมากขึ้นด้วยนะคะ จะเก็บเงินได้ บางคนก่อนหน้านี้การเงินมันเข้าไม่พอเนาะ มันก็ไม่มีจะเก็บบ้าง ไม่มีจะใช้บ้างอะไรแบบนี้ ขาดขาดเกินเกินถูๆไถๆกันไปนะ หลังจากนี้นะ พอเรื่องเซอร์ไพรส์มันเกิดเรื่องดีๆมันเกิดปุ๊บเนี่ย คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้น บางคนต้องซื้อเซฟเพิ่มเลยนะนะ เป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะคะ คุณโดดเด่นจริงๆ คือในเรื่องของอำนาจ ในเรื่องของการขยับขยายการเติบโตการเป็นผู้นำนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรแหละ คุณจะโดดเด่นในสายงานนั้นๆ การเป็นผู้นำในด้านนั้นๆ แล้วคุณจะเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนมากๆนะคะ คุณเหมือนคนที่มีลูกเล่น มันไม่ใช่แค่เด็ดขาดชัดเจนตรงเพงตรงไปตรงมาอย่างเดียว คุณรู้จักในเรื่องของการใช้สถานการณ์ด้วย รู้จักการใช้คนด้วย คุณรู้ว่าสถานการณ์นี้คุณควรเป็นคนแบบไหน คุณควรวางตัวยังไง ใช้คนแบบไหนทำงานอะไรเนี่ย คุณจะเข้าใจ ทุกอย่างเลย <coughs> มันเป็นในลักษณะนั้น แล้วการตกลง อะไรก็ได้ที่มันมีผลประโยชน์ทางการเงินนะคะ มันจะชัดเจน จากก่อนหน้านี้มันอาจจะคลุมเครือไหมนะคะ มันยังคลุมเครือ มันยังไหลไปไหลมา มันยังไม่ลงล็อก ไม่ลงเป้านะ แม่หมอมองว่าอะไรก็ได้ที่ติดต่อสื่อสาร ดีลงานกันมา มันจะชัดเจนขึ้น มันจะเริ่มฟันธงและอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย ผลประโยชน์แบ่งกันลงตัว ซึ่งอาจจะไม่มีใครเข้าข้างคุณนะ อันนี้ต้องคิดไว้ก่อน คุณอาจจะต้อง ยืนอยู่คนเดียว ยืนหยัดอะ ยืนหยัดสู้อยู่คนเดียวนะ แต่เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ มาดูกันต่อนะคะ สี่ถ้วย The Star นะคะ สามดาบ คิงดาบ โอ้โห คุณมีแต่ไพ่แบบระดับคิงระดับควีนเนาะ ควีนเนี่ยมาสองควีนเลยทั้งควีนไม้เท้าและควีนดาบ ส่วนคิงมาสองคิงทั้งคิงเหรียญและคิงดาบ นะคะ แล้วไหนจะมี Empress จักรพรรดินีมาอีกใบแรกเป็น The Sun สุดยอด แม่หมอจะบอกได้เลยว่าสิงห์เตรียมตัวรอรับนะเรื่องเซอร์ไพรส์ มันน่าประหลาดใจแน่ๆแหละนะคะ สิ่งที่คุณไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะมาถึงแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย ความหวังใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ชีวิตที่มันจะเปลี่ยนใหม่สักทีหนึ่งนะมันไม่ต้องมานั่ง จมปลักอยู่อย่างเดิม แบบนี้ นะคะ มันจะมีการปรับเกิดขึ้นนะคะ การฟื้นฟูเกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะการปรับตัวการปรับสมดุลในด้านร่างกายและจิตใจเนี่ยก่อนหน้านี้ผิดหวังมามากเลยมีสามดาบขึ้นมาเหนื่อยท้อสู้จนเหนื่อยสู้จนท้อแทบจะถอยแทบจะวางมือแทบจะไม่ไหว นะคะแม่หมอจะบอกเลยว่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีการปรับแล้วนะคะมันจะมีการปรับมีการเปลี่ยนในเรื่องของพลังงานเปลี่ยนในเรื่องของดวงของคุณนั่นแหละมันไม่ใช่อะไรหรอกนะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานในเรื่องการโยกย้ายสถานที่มันจะมานะคะเนี่ยสถานที่ทำงานนะในเรื่องของเงินนะในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของตำแหน่งเดี๋ยวมันจะมีการปรับการโยกย้ายเกิดขึ้นก่อนหน้านี้คุณเซ็งมากๆเลยนะคะคุณเซ็งมากๆรู้สึกจิตตกอะไรก็ไม่อยากจะเอาอะไรก็ไม่อยากจะทำแล้วอ่ะมันมีแต่ความเบื่อความเซ็งความ เหนื่อยหน่ายมันเป็นลักษณะนั้นน่ะไม่อยากจะทำอะไรจับจด นะแม่หมอจะบอกเลยว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเปลี่ยน สิ่งมันไม่ได้เปลี่ยนทางร่างกายและสถานการณ์อย่างเดียวมันเปลี่ยนทางด้านจิตใจด้วยนะคะเดี๋ยวจิตใจของคุณมันจะแช่มชื่นขึ้นมันจะผสมผสานกลมกลืนกันจนแบบ เขาเรียกอะไรนะมันออกมาลงตัวทั้งเรื่องของการเงินทั้งเรื่องของการงานนะคะคุณจะแกร่งขึ้นมากๆการเงินมีเกณฑ์ที่จะร่ำรวย <coughs> มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวยมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวที่เกี่ยวกับด้านการเงินเงินทองไหลมาเทมาจะคิดหรือจะทำอะไรนะคะมันจะประสบความสำเร็จมันเป็นลักษณะนั้นน่ะนะอย่าลืมนะการปรับเปลี่ยนมันจะเกิดขึ้นแล้วอะไรหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นแบบมากๆเลยทีเดียวก่อนหน้านี้บางคนติดต่ออะไรก็โดนถูกปฏิเสธบ้างถูกทรยศหักหลังบ้างอะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีการเยียวยาจิตใจกันเกิดขึ้นบางคนโดนโกงไปนะเนี่ยโดนโกงเรื่องเงินโดนหักหลังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งสุขภาพทำให้คุณเสียเงินก็ได้นะคะ เสียเงินเยอะ มาดูกันต่ออีกหนึ่งสำรับนะคะมาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไร เรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในช่วง2เดือนมาดูกัน สุดยอดใบแรกเป็นมูละ อายุ ว้าว อัตตะนะคะ ตัวตนนะภาพอันนี้คือนั่งสมาธินั่นเอง ลาภะสุดยอดนะคะ บุญจะส่งผลจริงๆ นี่สำเร็จเรื่องใหญ่เป็นมหาสิทธิโชคเลยนะคะแม่หมอบอกแล้วชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์โดดเด่นที่อาจจะเอางี้นะโดดเด่นทุกเรื่องเลยดีกว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียวแต่มันเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน หลักทรัพย์ก็มาบ้านรถที่ดินโรงงานต้องการอะไร บางคนมันมีเกณฑ์ขยับขยายสร้างโรงงานเพิ่ม ซื้อคอนโดเพิ่ม สร้างตึกเพิ่ม ซื้อรถแบบนี้ซื้อรถขายรถ จะสมหวังสมความปรารถนานะคะ สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้นมันมาจากการถ้าใครราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนที่ปฏิบัติธรรมอันนี้แม่หมอพูดเฉพาะคนปฏิบัติธรรมก่อนนะ เพราะมันเด่นมากๆเลยมันขึ้นมาเลยนะคะ คนที่ชอบนุ่งขาวห่มขาวประพฤติปฏิบัติธรรมถือศีลไม่ว่าจะอยู่กับบ้านก็ดีหรือไปปฏิบัติที่สำนักก็ดีหรือที่วัดก็ดีแม่หมอจะบอกว่าบุญตรงนี้จะส่งผลให้เป็นมหาสิทธิโชค นะคะบุญที่ส่งผลให้เป็นมหาสิทธิโชคเนี่ยคุณจะร่ำรวยแบบถึงที่สุดเลยถึงที่สุดเท่าที่บุญบารมีคุณจะส่งถึงนะเพราะฉะนั้นแต่ละคนจะรวยไม่เท่ากันได้ไม่เท่ากันให้ดูที่ตัวเราเองว่าเราสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีอะไรมามากเท่าไหร่นะคะ เราต้องดูตรงนี้ด้วยนะบางคนได้มากบางคนได้น้อยมันไม่เท่ากันเลยนะคะแล้วแต่บุญกุศลของแต่ละคนคุณจะได้สิ่งของที่ถูกใจเจอคู่ที่เอาอกเอาใจใส่นะคู่จะไปเปรียบเสมือนโชคลาภก็ได้นะคะเคยได้ยินไหมเขาเรียกอะไรนะได้คู่ดีเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละ นะคะตรงนี้จะมาจากบุญกุศลจากการเจริญภาวนาเจริญสติสมาธิและปัญญาศีลด้วยนะ การถือศีลแบบนี้การทำทานรักษาศีลการภาวนาเนี่ยตรงนี้จะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนกับว่า บุญมันถึงจังหวะถึงเวลาที่มันจะส่งผลมันก็ปรากฏการเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับคุณนั่นเองจากก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่ามันเหมือนชีวิตคนตกหล่มเนาะชาวสิงห์อะนะคะตกหล่มตกหลุมดำมานานแบบนี้จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้สักทีมีแต่ความมืดมีแต่ปัญหามีแต่ความเหนื่อยเดือดร้อนนะหลังจากนี้มันพอบุญส่งผลแสงสว่างส่งถึงปุ๊บคุณก็ปีนขึ้นมาได้สบายๆเลยแบบนี้ นะ มาดูกันต่อนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดอีกมาดูกัน ยมขันธ์ มหัทโน ทรทึก เรือนหลวง ไพ่เนี่ยนะ ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยนะมันจะมีทั้งเซอร์ไพรส์ดีและเซอร์ไพรส์ไม่ดีเนาะแต่สิงห์ออกมาเนี่ยใบแรกมันเป็น The Sun นะคะเพราะฉะนั้น 70-80% ส่วนใหญ่ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เลยเนี่ย จะเซอร์ไพรส์ดีจะเซอร์ไพรส์ดีมากๆเลยทีเดียว นะ โอเคนะแม่หมอจะบอกว่าระวังเพื่อน ระวังเพื่อน เพื่อนที่ไม่ดี คนรอบข้างหรือเอางี้ดีกว่าใดๆก็ตามเราดูเอานะคะใครที่ชักชวนเราไปในทิศทางที่ไม่ดี นะไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปนะเราก็ดูเอาตรงนี้เพราะว่ามันมีเกณฑ์เหมือนกันที่จะฉุดเราให้ล่มจมให้เสียเงิน นะให้เสียเงินให้ตกต่ำเราดูเอาละกันว่าเขาชวนเราไปในทิศทางไหนยังไง แบบนี้เป็นต้นนะคะเราเรื่องที่ไม่ดีเราก็อย่าทำนะคะเพราะอะไรความเจริญรุ่งเรืองนะคะไพ่ใบนี้มหัทธโนหมายถึงความร่ำรวยมหาศาลเลยนะมหัทธโนคือความรวยความมั่งมีความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคงด้วยกิจการห้างร้านกำลังถูกบริหารพัฒนาใหญ่โตแบบนี้อย่าทำอะไรที่มันต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะทุกอย่างการค้าการขายมันต้องตรงไปตรงมานะชีวิตของคุณจะเจริญไปแต่ละขั้นแต่ละขั้นจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นในลักษณะนั้น มีเกณฑ์ที่จะแบบ เลื่อนระดับฐานะจริงๆนะชาวสิงห์แม่หมอบอกเลยว่ามันเราเลื่อนการเลื่อนครั้งเนี้ยมันไม่ได้เลื่อนแค่ครั้งเดียวมันจะเลื่อนไปตลอดตลอดตลอดตราบเท่าที่บุญคุณยังส่งผลบุญก็จะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับคุณไปเรื่อยๆนะการติดต่อสื่อสารการพูดคุยของคุณเป็นเยี่ยมตอนนี้นะคะ ใครทำงานที่เกี่ยวกับ การสื่อสารการพูดคุยหรือโลกออนไลน์อย่างที่แม่หมอบอกไปน่ะจะเจริญรุ่งเรืองแล้วต่อไปนี้นะคะมาดูกันต่อ เรื่องเซอร์ไพรส์ใดอีกจะเกิดขึ้นกับคุณ คนคอขาดเลยนะคะ เพื่อนจะพาให้เสื่อมเสียด้วยวงตระกูลจะเสื่อมเสียไปถึงวงตระกูลด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็คือ เซอร์ไพรส์เลยการสูญเสียบุคคลในครอบครัวเป็นไปได้ นะคะหรือแม้แต่กระทั่ง บุคคลในครอบครัว นะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะทำให้เรา ร้อนอกร้อนใจ มีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเสียเงินเสียทองเสียเวลา แบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ทำบุญและแผ่เมตตามากๆนะคะเรื่องหนักจะได้กลายเป็นเบา ระวังเรื่องฟืนไฟด้วยนะคะไฟไหม้ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เดือดร้อนเรื่องไฟไฟไหม้ไฟ ช็อตหรือว่าระเบิด หรือว่าใดๆก็ตามนะที่เกี่ยวกับเรื่องไฟอันนี้ต้องระวังนะคะ มันทำให้เดือดร้อนแบบเสียหายล่มจมมากๆเลยนะชาวสิงห์อันนี้แรงนะบทจะเซอร์ไพรส์ด้านไม่ดีเนี่ยเซอร์ไพรส์แรงมากๆเลย เพราะฉะนั้นเร่งสร้างบารมีแผ่บุญแผ่เมตตามากๆนะคะ แล้วมันไปเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเราด้วยเนี่ย เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ลูกได้หมด สามีภรรยาได้หมด นะคะ ส่วนใหญ่มันเกิดในครอบครัว นะเรื่องเดือดร้อนเรื่องเสียหายพวกเนี้ย แผ่เมตตามากๆนะ เป็นลักษณะนั้น แล้วก็ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นนะผู้ใหญ่เข้าข้างคุณนั่นแหละนะคะ มีผู้ใหญ่ปกป้องช่วยเหลือคุณอยู่ ดูแลคุณอยู่แบบนี้ บางครั้งเนาะมันใจกล้าอาจหาญน่ะอาจหาญเกินไปมันเหมือนใจใหญ่ใจโตเนาะคนเราพอมันเริ่มประสบความสำเร็จมันเริ่มมีเงินน่ะ มันจะใจใหญ่มากขึ้น มันจะกล้า ที่จะทำอะไรมากขึ้นแบบเนี้ย มาดู5ใบสุดท้าย เรื่องเซอร์ไพรส์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะ มาดูกัน โอ้โห ติดกับพระราหูมาเลยคุณดูนะ3ใบซ้อนมันติดกันเลย แล้วเกิดขึ้นกับปิตะ ปิตะ ปิตานะโดนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับ คนที่เป็นพ่อเป็นสามีก็ได้ โอเค ใบสุดท้ายเป็นตนุตัวตนนะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคือไปนุ่งขาวห่มขาวซะ เจริญภาวนาหรือเจริญวิปัสสนา แต่บางคนเรื่องสะใภ้อาจจะได้ไปปฏิบัติก็ได้ จากการที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้ไปหรือว่า คุณไม่เคยปฏิบัติมาก่อนเลย อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ได้มาปฏิบัติ ได้มานุ่งขาวห่มขาว แต่อีกมุมนึงคือไพ่บอกให้คุณไปนะคะ เพราะว่าเวลาสะใภ้แรงมากเลย ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับพ่อ เกี่ยวกับลูกก็ได้นะคะ ไม่พ่อก็ลูก หรือไม่งั้นก็เป็นสามี ส่วนใหญ่จะเกิดกับเพศชายนะ แม่หมอบอกแล้วว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดกับคนในครอบครัวมากๆเลย ราหูขึ้นมาเนี่ย มันก็ เป็นเรื่องของความประมาทเนาะ เป็นเรื่องของความประมาทโมเมาลุ่มหลงแบบนี้นะคะ นะ อาจจะไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายไหมก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งผิดกฎหมายสารเสพติดหรือ อารมณ์ชั่ววูบ อารมณ์ร้าย มันใดๆก็ตามมันเป็นไปได้หมด มันเป็นไปได้หมดนะคะ เซอร์ไพรส์อาจจะมีอะไร มีเซอร์ไพรส์เรื่องไม่ดีอะเนาะ นั่นแหละ ถ้าเราไม่อยากให้เกิดเราก็แผ่เมตตามากๆนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือไปประพฤติปฏิบัติธรรมซะ แล้วหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นนะ โอเค แม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รวมไปถึงคอมเมนต์ ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี สวัสดีค่ะ